น้ำแรงจ้า
มียแต๋วก็มีหน่อย
แม่ป้าออกมานั่งกินอยู่ข้างนอกเนี่ยแม่ป้า
มีร้อย
มากินข้าวนอกบ้านเนี่ยจะได้เฮ็ดคลิป
ร้อยก็ได้ปลาร้อยก็ได้
มาออกมานั่งอยู่ข้างนอก
ได้หลาย เออ บัดนี้อัน
มื้อนี้พวกฉันไปหาเห็ดขมเนาะได้ดอกเดียว แล้วพ่อแวเข้าไป
มันยังล่ะปลาร้า
ฮะ
เนื่องในงานยังเนี่ย
เออ อยากกินอยาก
โอเค อยากกิน
งานอยากกินค่ะ
อยากกินค่ะ
แมนชุดอยากก็ได้กับม้าโหลดปันเซเว่น
โดยแม่ครัวคนสวย
หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา
อสมอันนั้นอสมป่ะนั่นน่ะ
บอจ้ะ
มันยังขนาด
แม่ครัวด้วยนะ
ฮะ
ออย
อันนี้ออยอันนี้ออย
อันนี้ อันนี้มากำกับ
ออยจะชนะ
ออยว่าเห็นใส่สุรส
มากำกับ
เงือหลาย
มวนมวนๆกันทั้งสี่ละจ้าน้ำมาแล้งก็ได้
จานนี้ได้จานนี้อันนั้นมาแล้วมั้งหันมันบ่
เกิดจะกินซื้อๆนี่แหละพี่น้อง
อันนี้มากำกับ
อืม
ไปเอาจานมาไม่อยากมีเวลาพูดอ่ะโอ๊ยเตะไปพูดอยู่
บ่แม่นบ่แม่นเฮงบ่แม่นปังอิหยังดอกจ้า
ย่างเด้อยายล้าน
เพื่อออกมาแล้วนางเอกของหอยนางเอกของหอย
ว่าไปหิวพัดลมมา
บ่
ยุงมันหลาย
ตั้งหยังครับ
บ่บอกอีจอกเน็ต
เนี่ย
ยุงมันหลายไปหิวพัดลมมา
ใส่หลายย้ายหลอนแล้วแล้วติ
เออเออนั่ง
จ้า
หลานคือน้ำมาแท้
ถ้วย
แต่ละ
ย่างล่างถ้วยอยู่จานไผ
กินแบบบ่ใส่พริก
มึงอันบอก
จานมันเต
อีจีบ่ล่ะ
เออเขาลืมแม่มันเมื่อไปเว้ากันแต่เลี้ยงอันนั้น
บ้า นี่มันสิหูจักติ
นี่แหละจ้าชีวิตบ้านๆ
บัดนี้ลืม
เอ๊ะ
เฮา
แม่มัน
ยายจีบอกโอ้ยายแป้บ่บอกยายจีพะนะ
ก็คิดอยากก็
ลืม
คิดอยากกับพักกันเฮ็ดปั่นกันกินสู้กันกินซื่อๆกันนี่แหละจ้า
เอาย้ายหลอนโอ้เขาบ่รับ อันไปคุยกันเลี้ยงว่าพี่น้อง
กูบ่
ย้ำ
บ้านนั่น
มา
ที่
บ้านนี้
กูเลย
แรกก็สิเฮ็ดหยังก็นางเมนูอ่ะ
ก็ได้ลืมไปหลายคน
เห็น
ก็ได้
เออกูบ่
หลายบ่
นะ
ได้ว่าดอก
มักบ่
เอา
เฮ็ดเมนูย้ำนี่แหละ
บ่ ยำค่ะ
อนามัยว่าซั่นว่าอันนั้นน่ะ
อันนี้ออย
เนี่ยอ๋อยอ
เนี่ย
ออยออยมาเอง
กินพาจานพายจานมันแล้วก็ไปโลด
แม่ป้า
เอาน้ำใส่ขุนให้เอก
เป็นยังจะคือเลี้ยงหืม
เอากูดีใจ
อยาก
ดีใจ
แล้วกูก็อยาก
อยาก
กูอยากกูหิว
นี่แหละจ้าเมื่อนี้ป้าแปะแล้วไปสามเขาเด้อ
เอา
กินแบบใดสุภาพคน
เมื่อนี้
ตามเข้า
นี้
อาจากิน
มาไม่นี่ล่ะ
มันนาง
ตาม
เลย
ยากเนาะ
เข้ามาไม่เมื่อยก็สิมากินแก้เมื่อยอยู่นี่ล่ะ
เออ บ่มีน้ำดักบ่มีน้ำลำไยดอกเด็กหน่อยสองคนนี่บ่ท่านได้ไปจัดฮันเด้เจ้แม่เจ้
ใส่ละไม่มีลอยขึ้นมานาน
ฮะ
เลี้ยงแนะน้ำลำไย
โอ้ยบ่ได้ดวงดีข่อยมีงานใหญ่เรียกอยู่พุ่นน่ะวันที่สี่ที่ห้าเด้อ
คิดอยากกับพักกันเฮ็ดกินนั่งสิล่ะจ้า
ตั้งกาว่า
แต่ละยายยินนะ
บ่ว่าเขาก็จัดอยู่แล้วล่ะ
อืมอยู่เดินนี่ล่ะ เดินป่าตีเดินบ้าน
โอ้ยห่อนเด้
ฮ้อนเต
อืม
เป้าหยัง
เดินหุ่นละฮ้อน
บอกแม่ไปบอก
อยู่แต่ในห้องแอร์ซ้ำนี่ก็ทำเป็นลับว่าได้เนาะเฮ้ย
บ่มี บ่มีแอร์จักเทื่อ
ที่ไอ้อ่านเนี่ย
บ่มีแอร์จักเทื่อดอกแอร์พัดลม
ห้องแอร์แบบใด
แอร์ธรรมชาติ
เขาจะไปเอง
ห้องแอร์แบบใดเนาะ
ไปใช้บ้าน
มันละหามกันอยู่วันเราหรอแม่
อืมกับบ้านโคก
นี่แหละจ้าน้ำแดง
เออแล้วว่าเราสิไปเอง
แรงมา
มืออื่นเราสิไปมืออื่น
เอาไปให้ย้ายขืมไหมล่ะนาง
ฮะโอเค
ตักไปให้ย้ายขืม
ไปเอากระล้มเนี่ยนางยุงกัดเพื่อตัวใหญ่อัน
แซ่บอะไรไหมป้า
แซ่บ
เพราะมันฝีมือข่อย
ก็ฝีมือมึงกูบ่กินดอก
เอาไก่ขึ้นไปนอนทั้งเฮียนจ้ะ
กูจีเดียด อืมทั้งไก่ทั้งหมาทั้งตัวแนวนั่นล่ะ
บอกเธอเลือกตัว
ฝีมือมึงก็ว่ากินดอก
นี่ไอ้เบล
ชัดเจนป่ะพี่น้อง
บ้านใกล้สิ
ไอ้เบล
นี่บรรยากาศดีป่ะพวกเจ้าวะ
ต้องบอกกินเสร็จลายมัน
นั่งอยู่เดินบ้านนี่แหละจ้าย้ำแมลง
เหลือแต่ลูกชิ้นเลย
แม่นแล้วตัดต้องต้องมันเสร็จให้เพิ่นเนาะ
มึงจะจ้างให้กูหลายโพด
แตะกอนสุมือ
แล้วว่าสิยุ้งเซนออกกันละ
สุมือตัวคอยนั่นแหละอยู่เดินบ้านนี่แหละ
เอาโลดมัน
ตายตัวเพิ่นมากินเป็นเนาะ
แซ่บก็พอดีละ
อืม
พอดีเด้อล่ะ โอ้คุณย่างไปเว้นได้กี่ก็มา
แต่ป้าจะไปเอื้อนย้ายหนุ่งบ่น่ะ แม่แป้งโอ้ยเอื้อนแล้วก็บ่เหือบ่เอือดอก เราอยากเราเป็นแม่ลูกอ่อนเต็มขันแล้ว เป็นแม่ลูกอ่อนเต็มขันจ้า เป็นแม่ลูกอ่อนไม่วัยหกสิบปีใช่ละป้าดวงพรน่ะเฮ็ดน้ำกินให้อีโซนยังเขาเฮ็ดโดนแต่มาใช่ไหมอยู่อ่ะจ้า
เด็กเป็นตาแซ่บ
ที่ยินสัวเสกกับเขา
นี่แหละจ้าน้ำแมลงน่ะเป็นนังสี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
ยายย่างได้ก็ได้แบบมือห่อข้าวต้มมือมือไหน
เฮ็ดให้มีความสุขก็มีความ
แล้วต้องจอด
บ่เฮ็ด
สุขเนาะ
ห่อข้าวต้ม
รับแขกเขาอีแขกไอ้นั่นน่ะ
เฮ็ดให้ทุกข์ก็ทุกข์
เฮ็ดรับแขกเจ้าสาวแขกบ้านเฮามุ่นละมุ่นปนางกินมุ่นน่ะนะ
เฮ็ดให้โศกให้เศร้าก็โศกก็เศร้า ป้าดวงพรกับป้าจีก็สิมา
เอา มันเออเพิ่นอยากเฮ็ดแต่สร้างเพิ่นเปียงเจ้าอย่าง
นั่งกันได้ไหมนะ บ่ว่า เพิ่นแบบพอ
เอ
จากเพลงนะเห็นไหมล่ะ
เพียง
อเงินบ่ได้อยู่น้ำเฮาเราหว่า
ป้าดวงพรจากเพลงนะ
พอเอาบ่ได้เมื่อยอยู่
เสีย
บ่ได้ว่าเสียเพียง
อาป้าจีก็ยับเข้าไปนั่งดีๆ
เห็นเฮ็ดแซ่บนั่นดอกนะก็เลยอยากให้ ก็นั่นละ
บ่แม่น
เดินบ้านค่ะ อยู่เดินบ้าน
เครื่องโล
โอ้ยเราจำบ่ได้ดอก
ป้าดวงพรเราบ่มีอารมณ์มือน่ะแล้วเราไม่มีอารมณ์เหมือดมือ
แม่มันถือแก้วท้ายเลยบัด
โดยฝีมืออสมอันนั้น อันนั้นมันยังก่อนนะนาง
อันนี้ออยออย
อันนี้ออย
ใช่อ่ะ
อันนี้แผนกควบคุม
แม่ครัวเซฟอันเซฟซอยอัน
เอเอาให้เราเอเอาให้เรา
เมื่อกินก้อนได้กินวุ้นเส้น
เซฟซอยจะภาพดีดีแล้วจ้าแรงผงชูรสอันน้ำปูน้ำปลา
เอาผู้ได้ตักไว้ขนาดชัดสิ
รักแล้วมึงบ่มึงบ่ตักไว้
แล้วก็ตักไว้ให้เจ้านั่นก็
โอ้ย อยู่เดินบ้านตุกข่อย
บรรยากาศดีมากเลยค่ะ
ไข่
อืม
เอาคุณตรงนี้ดังเลย
ใช้จีกันยังสี่ล่ะซุมือโลด